จะปีนต้นไม้ได้ยังไง พ่อบอกว่าอย่าปีนที่สูงไม่ใช่หรอ
เธอนี่มันเชื่อพ่อจริงๆเลย ลูกแง่เอ้ย
ดูฉันนะ ตามมาตามมา
ดูนะ นี่ปิ่นมุกมันสูงไม่ใช่หรือไงอะ
เธอน่ะ จะได้เลิกบอกว่าฉันเป็นลูกแง่สักที
เฮ้ยปิ่นมุก เฮ้ย เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
<laughs> เป็นไงเล่าเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยปิ่นมุกปิ่นมุก
อ้าวใบหยก
อ้าวปิ่นมุก
นี่เธอมายืนทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
ฉันก็กำลังหาวิธีที่จะปีนต้นไม้ยังไงล่ะ
จะปีนต้นไม้ได้ยังไง พ่อบอกว่าอย่าปีนที่สูงไม่ใช่หรอ
เธอนี่มันเชื่อพ่อจริงๆเลย ลูกแง่เอ้ย
น้อย น้อยแน่ใบหยก ดูนี่ ดูนะใบหยก
เออปิ่นมุกไม่ต้องปีนจริงๆก็ได้ ฉันแค่พูดเล่นน่ะ
ดู ฉันจะปีนไปถึงยอดนู่นเลย
เฮ้ยปิ่นมุกลงมาเร็ว
ปิ่นมุก ขึ้นไปทำไมเนี่ย
ฮะ คุณพ่อ
ลงมาเร็วมันอันตรายเร็ว
ก็ได้ค่ะ
พ่อบอกหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าปีนขึ้นเล่นบนที่สูงนะปีนต้นไม้ห้ามเลยตกลงมาแขนขาหักมันอันตรายนะลูก
ก็ใบหยกนะสิคะ เขาท้าหนูอะว่าหนูอะเชื่อฟังพ่อเกินไป
เชื่อฟังพ่อนะก็ดีแล้วจะได้ปลอดภัยจะได้ไม่อันตรายนะลูกถ้าหนูปีนขึ้นไปตกลงมาคนที่รับผิดชอบนะก็เป็นพ่อนะ ที่ต้องดูแลรักษาลูกนะเผื่อหนูพิการขึ้นมา มันจะลำบากพ่อเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไปไป ไปเล่นแบบเด็กปกติบ้าง
ต่อไปอ่ะ ฉันจะเชื่อฟังพ่อ ฉันจะไม่ฟังเธออีกแล้ว
อ๋ออย่างนั้นเหรอไอ้ลูกแง่เอ้ย
อ้าวใบหยกเธอว่าฉันอีกแล้วเหรอฮะ ดูฉันนะ ตามมาตามมา
ดูนะ นี่ปิ่นมุกมันสูงไม่ใช่หรือไงอะ
เธอน่ะ จะได้เลิกบอกว่าฉันเป็นลูกแง่สักที
เฮ้ยปิ่นมุก เฮ้ย เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
<laughs> เป็นไงเล่าเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยปิ่นมุกปิ่นมุก เฮ้ยปิ่นมุกปิ่นมุก ปิ่นมุก อย่าปีนบนที่สูง
ปินมุก ปินมุก
ระวังตกลงมาตุยเย่วัตนาเบะไอโกะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับนี่เลยนี่ เยอะแยะมากมายเลยไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้